สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่อง Konluk lamchee นะครับ กับคลิปวิดีโอนี้เรามาตามเกาะติดอักษรตัวเลขปฏิทินปีใหม่ ที่ท่านพระครูบาไก่ได้แจกให้กับญาติโยม ในงานครบรอบอายุวัฒนมงคล 29 ปีพรรษา 9 ของท่านพระครูบาไก่นะครับ และอาจจะมีในส่วนของหลายๆ ท่านที่โชคดีกับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัว 92 หากว่าท่านใดที่มีโอกาสติดตามรับชมคลิปงานครบรอบอายุวัฒนมงคล 29 ปีพรรษา 9 ที่ผ่านมานะครับ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ปฏิทินปีใหม่ครูบาไก่ งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา ปรากฏว่าเมื่อเรามาวิเคราะห์เจาะจงดูแล้ว อักษรตัวเลขที่ถอดออกมาก็จะได้ตัวเลข 4 ชุดดังนี้ มี 45 54 59 95 ซึ่งปรากฏว่าตัวเลข 59 มาเต็มเข้าตรงกับการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นั่นคือ 59 นะครับ